วันเพ็ญเดือน12
องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพวง เทศบาลตำบลชุมพวง ส่วนราชการทุกหน่วยงาน ห้างร้าน พ่อค้าข้าบดี ชาวตลาดอำเภอชุมพวง ขอเชิญร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ลอยกระทงประจำปี ณ ริมฝั่งลำน้ำมาด หน้าอุโบสถวัดตลาดชุมพวง ตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา 15 พฤศจิกายนนี้ เพื่อบูชารอยพระพุทธบาท เพื่อบูชาเทพเจ้าประจำลำน้ำ เพื่อขอขมาพระแม่คงคา และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ปักหมุดณจุดเช็คอินที่อลังการ สุดตระการตา และเพลิดเพลินกับรายการบำเพ็ญกุศลเช่น ปิดทองพระประธาน ปิดทองลูกนิมิต ปิดทองคล้องมาลัย และผูกผ้าเสาวิสุงคามเสมา ปิดทองใบเสมา ถวายสังฆทาน ผ้าป่าลอยฟ้า และตะไคร่ปลาพาโชค มีรางวัลใหญ่ให้รับโชคเกินคุ้ม พร้อมกระทงสดให้ท่านบูชามากมาย กิจกรรมบนเวที ชมการแสดงของกลุ่มสตรี และนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ อย่าลืม 15 พฤศจิกายนนี้ ลอยกระทงสนุกได้กุศลที่หน้าอุโบสถวัดตลาดชุมพวง ตื่นตากับธรรมชาติ ถ่ายภาพณจุดเช็คอิน ริมฝั่งลำน้ำมาดประดับระบบไฟแสงสี สถานที่ลอยกระทงสุดตระการตา อย่าลืม พลาดไม่ได้ ชวนกันไปมากๆ อีกเด้อ
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ